วันนี้นะครับเราจะมาจัด iPad ให้กับลูกสาวสุดสวยคนเก่งของเรานั่นเองนะจ๊ะ Iconsiam นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เรา จะได้อะไรจากไอคอนกันบ้างนะจุบุ ชวบแฮป เอาสีอะไร silver
ตาไลท์
Starlight จัดไป ไหน ตอนนี้เรา อยู่ที่ The Icon สยาม นะเพื่อนๆโอ้โหดูบรรยากาศ
สลับถูกสำเนียงถูก
ถูกไหมฮะ
ใช่
The Icon เจ็บลิ้นไปหน่อยลิ้นห่อไปหน่อยโอ้โหบรรยากาศ
ถ้าใช้เดอะนี่ครูตีเลย เรามาถูกกัน
อุ้ย ตอนนี้เรา
เดินออกมา
เราอยู่ที่ไหนกันนะฮะ เราอยู่ที่
ก็สยาม
ไม่ใช่นะ
อ้วนอันนี้ดีกว่ามีหากินยากมาก
มีปลาหมึกด้วย ยอดเลยนะ แม่บรรยากาศดีๆที่ ดิไอคอนสยามนะจุบุ เรากำลังจะไปไหนจ๊ะลูกสาว คุณเลิฟ food truck มาเดี๋ยวมาดู food truck กันว่ามีอะไรกินบ้าง อุ้ยอุ้ย ไม่บอกเร็วไปไอ้บอกช้าไปลูก ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
ไหม สบาย
สวยงามจริงๆนะจ๊ะ
ลูกค้ากันสุดคนทุกท่านคะ Iconsiam ตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย
โดราเอมอนใช่ป่ะ
สร้างสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงมัลติมีเดีย Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่
วันนี้เรามาทำอะไร น้ำพุที่ไหน อือหืออย่างเจ๋งเรามาใครครับ The Gang แฟนฉันของเราวันนี้เรามาดินเนอร์กันนะครับ The Gang เรานะฮะทุกคน
ดินเนอร์ที่ Iconsiam
แล้วก็มานั่งชมน้ำพุ เฮลเคลมว่าเป็น
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้สั่งของ
ระเบิดพิเศษเลยฮะ
เมื่อกี้รอบ
เห็นเขาเคลมว่าเป็นน้ำพุที่ยาวที่สุดในเอเชียเลย
เที่ยวเมืองนอกมันก็เป็นบรรยากาศนี่ถ้าได้เบียร์สักกระป๋องนี่ใช่เลย
เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ต้มกัน
เมษามือใคร
ไอตอนแรกเราก็ว่าแป๊บเดียว
อลังอลังการงานสร้าง
อลังการมากถ่ายรูปกัน เราต้องหันทางนี้แล้วเราก็ถ่าย
ยอด
ย่อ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  วายหัวใจมา นี่เรามานี่มาตรงน้อง
เมษา เปียกไหม <laughs> เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว
แล้วยืนปล่อยพลังนี้
เอลซ่า เจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งยูนิค เย้